เศษ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ส่วน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยอดสถาปนิกผู้พิทักษ์อาณาจักรเล่ม หก แรงเอลอย ที่กำลังขุดดินที่นอกเมืองกับพบถึงกองทัพผีดิบมาสโตดอนเข้าโจมตี และพบสัญลักษณ์ของอลิเซีย ตอนที่เข้าสู่ด้านมืดด้วย เขาจึงสงสัยบุคคลใกล้ชิดของอลิเซีย ก่อนจะพบถึงปัญหาใหม่ถึงการปรากฏตัวของพ่อมดศาสตร์มืดที่วางแผนเรียกอัศวินนรกมา เนื้อเรื่องยังคงสนุกชวนติดตามเช่นเดิม ถึงลีลากวนๆของพระเอกที่มาพร้อมกับความคิดกับการกระทำที่คาดไม่ถึง จนศัตรูที่ต่อสู้ด้วยถึงกับเรื่องในความเจ้าเล่ห์ของอีกฝ่ายหนึ่ง ที่สามารถเอาตัวรอดได้ ตัดกับบุคลิกของพระรองที่เย็นชา หน้าตาย และปากจัดจิกกัดพระเอกตลอดเวลา แต่ในเล่มนี้ก็กลับมีการปลอมตัวไปสืบข้อมูลฝั่งตรงข้าม ด้วยรูปลักษณ์ที่คาดไม่ถึง ทำให้ชวนอมยิ้มครับ มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป หลังจากพาโซลิตัส มังกรแดง ไปเป็นศิษย์โคกีดุส คนแคระ แล้วลอย พระเอก จึง up level skill การออกแบบเพิ่มขึ้นเป็นระดับสูง จนได้ option guideline ก่อสร้างมา เขาจึงให้ฮาเวีย นักดาบ ขุดดินตาม guideline เพื่อทดสอบ option ดู จนสามารถทำงานได้ตรงตามแบบที่วางไว้แล้ว จึงได้สั่งให้คนงานเริ่มสร้างระบบระบายน้ำใต้ดิน เต็มรูปแบบ มุ่งหน้าตรงไปยังบ่อสลัด บ่อทิ้งของเสีย เพื่อป้องกันปัญหาโรคระบาดที่จะเกิดขึ้น แต่ระหว่างขุดดินที่นอกเมืองพวกลอยกับพบถึงซากมาสโตดอน สัตว์ประหลาดคล้ายช้าง นับร้อยถูกฝังอยู่ เขาจึงสั่งให้คนงานรีบถอยทันที ก่อนจะเกิดเป็นระเบิดซากศพขึ้น ยังดีที่บีวอง สัตว์อสูรตัวตุ่น มาป้องกันไว้ทุกคนจึงปลอดภัย แต่สิ่งที่ตามมากับเป็นผีดิบมาสโตดอนนับหลายร้อยที่ฟื้นขึ้นมาโจมตีทุกคน ลอยจึงใช้ปุ๊กปิ๊ก สัตว์อสูรแฮมสเตอร์ ขยายร่างถ่วงเวลาเพื่อให้ทหารนำทุกคนหนีรอด แล้วลอยจึงขี่ปุ๊กปิ๊กที่วิ่งย้อนกลับมาพร้อมให้ลูกมาสโตดอน ทั้งห้าตัวส่งเสียงร้องเรียกผีดิบมาสโตดอนให้วิ่งไล่ตามพวกตนไปที่หน้าผา แต่หน้าผากับถล่มจนไม่สามารถไปต่อได้ ลอยจึงได้แต่ใช้พลังเจาะระเบิดสามตลบเข้าโจมตีพวกมัน พอมานาหมด option ชาร์จด่วน จึงทำงานทำให้เขาดูดมานามากมายเข้ามารวมทั้งมานาของผีดิบมาสโตดอน จน skill มานาฮาร์ด up level ขึ้น เลื่อนระดับเป็นยอดนักดาบระดับกลางเลเวลหนึ่งแถมได้ option ควบคุมผีดิบเพิ่มเข้ามา จึงควบคุมผีดิบมาสโตดอนที่เหลือ หนึ่งร้อยแปด ตัวให้หยุดนิ่งได้ ห้า นาที เขาจึงรีบพาทุกคนหลบหนีจากหน้าผา แต่ในระหว่างนั้นกลับเกิดเหตุหน้าผาถล่ม แต่ระหว่างที่ลอย ปุ๊ก ปิ๊ก และลูกมาสโตดอนทั้งห้ากำลังล่วงลงไปฮาเวียได้ให้มุงมิง สัตว์อสูรนกติดอหางยาว ใช้ใยแมงมุมช่วยดึงทุกคนขึ้นมา ท่ามกลางผีดิบมาสโตดอนที่ระเบิดจนผาหินถล่มลงไป ฮาเวียที่มาช่วยชีวิตลอยไว้ได้บนเขาที่ไม่ให้ความสำคัญกับชีวิตของตนเอง เพราะในยามนี้เขากุมชะตากรรมของแคว้นเอาไว้ แต่ลอยบอกว่าเขาต้องทำ เพราะเขาเป็นคนสั่งให้คนมาขุดดินที่นี่ จึงต้องรับผิดชอบชีวิตทุกคน ทำให้ฮาเวียรู้สึกดีกับเขาเพิ่มขึ้น เซอร์บายอน อัศวิน ได้ทำการตรวจสอบบริเวณที่ฝังผีดิบมาสโตดอน ก่อนพบหัวแพะที่มีสัญลักษณ์รูปมัจจุราช หัวมังกรดำ ที่เป็นสัญลักษณ์ของกษัตราอลิเซียในช่วงที่เสียแขนซ้าย และกลายเป็นทรราชตามนิยาย ก่อนลอยจะเปลี่ยนแปลง ลอยจึงสงสัยคนใกล้ตัวอลิเซียน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย แต่เขาที่ไม่สามารถหาตัวคนร้ายได้ในตอนนี้ จึงได้ดำเนินการก่อสร้างบ่อกำจัดสลัดต่อจนเสร็จ มีจดหมายจากขุนนาง ห้าสิบเก้า ตระกูลส่งมายังตระกูลฟรอนเทราเพื่อต้องการส่งบุตรสาวมาแต่งงานกับลอย แต่เขากลับให้บิดาปฏิเสธไป เพราะตอนนี้ยังไม่เหมาะสม และตระกูลเหล่านั้นก็แค่หวังผลประโยชน์จากตระกูลฟรอนเทราเท่านั้น หลังทำการกวาดล้างเหล่าสัตว์ประหลาดครั้งที่เจ็ดที่เกิดจากโดมิโน สัตว์ประหลาดบุกโจมตี อลิเซียได้ตัดสินใจส่งทูตไปรัฐสุลต่านที่เป็นต้นเหตุ เธอคิดจะส่งลอยที่มีลิ้นรอยเล่ไปด้วย ลอยได้ทำการสร้างบ่อสลัดและทางระบายน้ำเพื่อส่งสิ่งปฏิกูลไปถึงบ่อได้สำเร็จ พอเปิดใช้จนครบหนึ่งเดือน ก็ให้โซลิตัสไปพ่นไฟกำจัด จนลอยได้รับคำสรรเสริญเพิ่ม เป็นผลทำให้ไม่เกิดโรคระบาดเป็นเวลา ห้าสิบ ปี แต่พอลอยกลับคฤหาสน์กลับพบถึงขุนนางที่ไม่อาจตัดใจจากการปฏิเสธการแต่งงานได้กับส่งบุตรสาวมาถึงห้าตระกูลลอย จึงตอบปฏิเสธพวกเธอไปอย่างเด็ดขาด จนโดนหญิงสาวเหล่านั้นต่อว่า และยังได้พบเลดี้ซีลูเรียที่สละชีวิต เพื่อช่วยเมืองนามารันไว้ตอนที่พ่อมดศาสตร์มืดสร้างบาเรียปกคลุมเมือง เพื่อใช้ชีวิตชาวเมืองเรียกอัศวินนรกขึ้นมา ซึ่งเธอเป็นคนเดียวของนิยายที่ฮาเวียไม่สามารถช่วยชีวิตได้ในตอนนั้น ลอยจึงทราบถึงเศรษฐีคันนาวาโรที่คือพ่อมดศาสตร์มืดปลอมตัวมาได้แฝงตัวอยู่ที่เมืองนามารันด้วย ลอยที่กำลังหนักใจเรื่องการปรากฏตัวของอัศวินนรกที่เก่งกว่าปรมาจารย์ดาบกับต้องพบกับปัญหาเงินค่าแรงที่ไม่พอจ่ายอีก เขาจึงแก้ปัญหาทั้งสอง อย่างโดยการก่อสร้างปรับพื้นดินที่กำลังพังทลายของเมืองนามารันที่ตั้งอยู่บนหน้าผาขึ้น เพราะนอกจากจะได้เงินแล้วยังสามารถไปจัดการกับพ่อมดศาสตร์มืดได้ ลอยจึงไปอธิบายให้ซีลูเรียฟัง เธอจึงสนใจและขอให้ลอยติดตามเธอกลับไปเมืองนามารันด้วย พอเข้าเมืองนามารันลอยก็ได้พบคันนาวาโร่กำลังแจกจ่ายอาหารให้กับผู้อพยพอยู่ แต่สิ่งที่ทำให้ลอยตกใจ คือเขาเห็นสัญลักษณ์มัจจุราชหัวมังกรดำปักอยู่บนแขนเสื้อของอีกฝ่าย จึงนึกถึงผีดิบมาสโตดอนขึ้นมา หลังจากทำสัญญาว่าจ้างกับเขาหน้ามารันเสร็จ ลอยก็ได้ให้ฮาเวียไปสะกดรอยตามคันนาวาโร ซึ่งฮาเวียที่สังเกตเห็นถึงสัญลักษณ์บนแขนเสื้อของอีกฝ่าย จึงรับหน้าที่สะกดรอยตาม แม้จะไม่เต็มใจก็ตาม แต่สิ่งที่ฮาเวียกลับมารายงานคือ คันนาวาโร่กลับเป็นคนดีจนเขารู้สึกผิดที่แอบไปสะกดรอยตาม และตราสัญลักษณ์มัจจุราช หัวมังกรดำกับมีขายอยู่ตามร้านค้า ทั่วไป เขาจึงไม่อยากสะกดรอยตามต่อแต่ลอยที่ทราบว่า อีกฝ่ายเป็นพ่อมดศาสตร์มืดปลอมตัวมา จึงสั่งให้เขาสะกดรอยตามต่อวัน ต่อมาหลังจากไปเจรจากับเขาหน้ามารัน เรื่องการก่อสร้างที่ต้องใช้ช่างเหล็ก ลอยจึงตามพ่อบ้านไปหาช่างเหล็ก ระหว่างทางลอยก็ได้พบฮาเวีย ซึ่งปลอมตัวเป็นผู้หญิงเข้าไปทำงาน อาสาแจกจ่ายอาหารให้กับผู้อพยพเข้า จนลอยถูกผู้อพยพดันให้ไปเผชิญหน้ากับฮาเวียที่กำลังแจกจ่ายอาหารอยู่ ทั้งสอง ต่างรู้กันโดยไม่พูดอะไรออกมาหลังจากไปหาช่างเหล็กเพื่อให้ช่วยสร้างสมอยึดเสร็จลอยจึงไปสำรวจโครงสร้างดินนอกเมืองด้วยการสแกนชั้นดินกับพบถึงหัวกระโหลกถูกฝังเป็นแนวหันไปทางตัวเมือง พอลองขุดลงไปดูกับพบมันมีมานามืดมนแฝงอยู่ลอยเดาว่ามันน่าจะเป็นส่วนในการสร้างบาเรียนามารันเขาจึงใช้ศาสตร์แห่งอัสราฮานดูดดึงมานามืดมนนั้นก่อนกระจายมันออกไปภายนอกได้สำเร็จ อีกทั้งยังพบอัญมณีสีดำน็อกเมเนียมอยู่ภายใน ลอยที่ดีใจจึงขุดและจัดการกับกะโหลกอันอื่นๆต่อไปทันทีโดยหลังจากที่เขาทำการสลายมานาและได้อัญมณีมาจนศาสตร์แห่งอัสราฮานเพิ่มเลเวลเป็นวงแหวนสามวงเลเวลสาม แล้วลอยยังได้เก็บกะโหลกกลับมาฝังในที่ที่สมควรด้วยตกดึกฮาเวียได้มาหาลอย เพื่อรายงานถึงสิ่งที่สืบได้แต่เขายังคงเชื่อว่าคันนาวาโร่เป็นคนดีจึงได้มีการพนันกันขึ้นถ้าเป็นไปตามที่ลอยคิด ฮาเวียจะต้องกลับแคว้นฟรอนเทราด้วยการสวมชุดผู้หญิงพอฮาเวียลอบเข้าไปในห้องใต้ดินกับพบผีดิบไร้หัวจำนวนมากจึงจัดการพวกมันและจับตัวสัปเหร่อจนได้ความจริงว่า คันนาวาโร่ได้ร่วมมือกับคนที่สถานีการค้าซึ่งเป็นพ่อมดศาสตร์มืดสร้างขึ้นมาเขาจึงมุ่งหน้าไปสถานีการค้าคนเดียวแต่พอไปถึงสถานีการค้าเขากลับไม่พบใครเลยก่อนที่บาเรียแห่งนามารันจะปกคลุมเมืองไว้ ทำการดูดมานาทุกคนจนล้มลงฮาเวียที่ตกใจจึงรีบไปหาลอยที่คฤหาสน์เจ้าเมืองทันทีแต่กลับไม่พบลอยลอยที่หาหัวกะโหลกอยู่นอกเมืองเห็นถึงบาเรียปรากฏขึ้น จึงรีบตรงกลับเมืองทันทีก่อนจะพบพ่อมดศาสตร์มืดเก้า คนกระจายอยู่ตามจุดต่างๆกำลังทำการกางบาเรียอยู่เขาจึงมุ่งหน้าไปโจมตีพ่อมดคนหนึ่งแต่การโจมตีกับโดนสะท้อนกลับมาไม่สามารถทำอะไรอีกฝ่ายได้ก่อนจะเจอการโจมตีจากผีดิบที่ทำการคุ้มกันพ่อมดหลังจัดการผีดิบได้ ลอยสังเกตถึงพ่อมดที่ไม่สามารถขยับตัวได้เพราะกางบาเรียอยู่เขาพบว่าพ่อมดที่กำลังกางบาเรียได้ใช้อัญมณีน็อกเมเนียมที่เขาพบในหัวกะโหลกเป็นตัวช่วยในการดูดกลืนมานาผู้คน ลอยยิ้มออกมาอย่างดีใจก่อนจะสัมผัสอัญมณีใช้ศาสตร์แห่งอัสราฮานเปลี่ยนให้มันดูดกลืนมานาของพ่อมดแทนผู้คนที่อยู่ภายในบาเรียจนอีกฝ่ายกลายเป็นมัมมี่ก่อนมุ่งหน้าไปจัดการพ่อมดคนอื่นต่อ คันนาวาโร่ที่หลอกให้คนมาดูงานศิลป์ในอาคารได้ใช้บาเรียดูดมานาผู้คนเพื่อปลุกอัศวินนรกขึ้นมากับตกใจที่อยู่ๆผู้คนกลับทยอยลุกขึ้นมาแทนที่จะล้มลงไปพอเขาออกไปนอกอาคารจึงพบว่าบาเรียผิดปกติ และได้เจอกับฮาเวียเข้าคันนาวาโร่จึงใช้ศาสตร์มืดเข้าโจมตีทันทีแต่ถูกฮาเวียที่สะบัดดาบทำลายได้อย่างง่ายดาย คันนาวาโร่จึงรีบหนีกลับเข้าไปภายในอาคารและปลุกอัศวินนรกขึ้นมาก่อนกำหนด ทำให้อัศวินนรกไม่สมบูรณ์ไม่มีทั้งม้าและมีแขนขาเพียงอย่างละข้างฮาเวียจึงเข้าโจมตีแต่จากการปะทะดาบเพียงครั้งเดียวกับทำให้รู้ว่าถ้าอัศวินนรกมาในร่างสมบูรณ์ เขาคงไม่สามารถต่อสู้ได้แต่ในตอนนี้เขากลับมั่นใจว่าสามารถเอาชนะมันได้อย่างแน่นอนในขณะที่ฮาเวียกำลังต่อสู้กับอัศวินนรกที่มีพลังเพียงหนึ่งในสี่อย่างสูสีคันนาวาโร่ได้จับชายคนหนึ่งขึ้นเป็นตัวประกันขู่ให้เขาวางดาบลง แม้ฮาเวียจะลอบใช้พลังเจาะระเบิดโจมตีคันนาวาโร่ก็เพียงทำให้อีกฝ่ายได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนตัวฮาเวียก็ตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบอัศวินนรกแทนคันนาวาโร่จึงขู่จะสังหารตัวประกันอีกครั้ง แต่อยู่ๆลอยได้ปรากฏตัวมาโจมตีใส่คันนาวาโร่จนสลบช่วยตัวประกันไว้ก่อนจับตัวคันนาวาโร่มัดไว้ลอยได้ถ่ายมานาให้อัศวินคนหนึ่งให้ช่วยพาชาวบ้านทั้งหมดหลบหนีไปก่อนเขาจับคันนาวาโร่ไปขู่ให้อัศวินนรกหยุดโจมตี เพราะถ้าคันนาวาโรตายอัศวินนรกจะต้องกลับไปแต่อัศวินนรกกับโจมตีมาเพราะต่อให้คันนาวาโร่ที่เชิญมาตายก็ยังคงอยู่ได้อีกหนึ่งชั่วโมงลอยจึงใช้พลังเจาะระเบิดสามตลบเข้าโจมตีใส่ดาบของอัศวินนรกจนเสียจังหวะ ก่อนฉวยโอกาสมุดรอดดาบที่ฟันลงมาเข้าไปเกาะขาข้างหนึ่งของอัศวินนรกแล้วร้องเพลงบทสวดด้วยเสียงที่ผิดเพี้ยนทำให้มันรู้สึกสับสนและหงุดหงิดเปิดโอกาสให้ฮาเวียได้แทงดาบใส่กะโหลกมัน อัศวินนรกจึงแทงดาบสวนใส่ร่างฮาเวียหมายจะตายด้วยกัน ลอยจึงใช้ศาสตร์แห่งอัสราฮานบวกกับมานาฮายื่นมือไปคว้ากระดูกซี่โครงอัศวินนรกทำให้มันเสียจังหวะ จนฮาเวียสามารถหลบดาบของมัน แล้วแทงสวนใส่กะโหลกอัศวินนรกได้ ก่อนฮาเวียจะใช้พลังเจาะระเบิด โจมตีจนร่างอัศวินนรกสลายไป แต่มานาของอัศวินนรกยังคงอยู่ จึงสามารถฟื้นคืนชีพได้ทุกเมื่อ ลอยจึงใช้ชาร์จด่วนดูดมานาของอัศวินนรกเข้ามา จนจัดการมันไป และทำให้ออปชั่นควบคุมผีดิบเลื่อนขั้นกลายเป็นสกิลอิสระแทน